นักร้องหนุ่มดัง รับอวดรวยออกรถให้พ่อ จ่อปลดหนี้ตู้กับข้าวให้แม่ ด้วยความเก่งและมีผลงานเพลงมากมาย จนเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงโด่งดังสำหรับสิงโตนำโชค นักร้องหนุ่มชื่อดัง ไม่ว่าจะมีเพลงผลงานอะไรออกมา แฟนคลับก็หลงรักและติดตาม ร้องเพลงตามกันไปทุกเพลง ด้วยความเก่งทำให้มีงานมากมายค่ะ และเก็บเงินสร้างบ้านซื้อรถเซอร์ไพรส์ครอบครัวล่าสุดสิงโตได้โพสต์ภาพน่าประทับใจลงอินสตาแกรม แอดสิงโตนำโชค พร้อมกับเล่าเรื่องราวความฝันแต่เด็กที่วันนี้ประสบความสำเร็จทำให้ครอบครัวได้แล้ว โดยบอกว่า คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ เมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้ว ตอนผมอายุ สิบสาม ผมนั่งอยู่หน้าบ้าน ก่อนที่ผมจะออกเดินทางมาทำงานที่กรุงเทพผมสัญญากับแม่ทำ แม่อีกคนนึงของผมว่า สักวันหนึ่งผมจะซื้อรถป้ายแดงให้พ่อกับแม่ให้ได้ เพราะพ่อผมเป็นคนชอบรถมาก ในระหว่างที่ผมสัญญากับแม่อยู่ จู่ๆก็มีรถกระบะคันหนึ่งขับมาขายตู้กับข้าวในหมู่บ้านเราพอดี บ้านผมไม่มีตู้กับข้าวครับ แม่อยากได้ตู้กับข้าวมาก เขาบอกว่าผ่อนได้ ผมบอกแม่ซื้อเลย ผมจะไปกรุงเทพแล้ว เดี๋ยวผมส่งเงินมาผ่อนเองและหลังจากนั้นผมก็มาทำงานที่กรุงเทพ ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน จนลืมไปว่าผมต้องผ่อนตู้กับข้าวให้แม่ และผมปล่อยให้แม่เผชิญชะตากรรมผ่อนตู้กับข้าวตามลำพัง เวลาผ่านไป ยี่สิบหก ปีแบบรวดเร็วมาก จนผมอายุ สามสิบเก้า ผมพอจะมีเงินเก็บอยู่บ้าง ไม่เยอะหรอกครับ ไม่พอซื้อสดด้วย แต่พอที่จะซื้อด้วยเงินผ่อนให้พ่อผม พ่อผมอายุ หกสิบเจ็ด ปีแล้วครับ แต่ยังแข็งแรงดีมาก วิ่งได้ ออกกำลังกายได้ ขับรถได้ ผมรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วจนใจหาย ผมคงจะเสียใจมาก ถ้าผมรอให้ถึงวันที่ผมพร้อม และก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ด้วย ซึ่งวันนั้นอาจจะเป็นวันที่พ่อของผมขับรถไม่ได้แล้วก็ได้ ผมคงจะเสียใจมากที่ไม่สามารถทำตามสัญญา ให้พ่อกับแม่ได้เลยสักอย่าง ถ้ามีบางคนบอกว่าผมอดรวย ใช่ครับ แต่ผมไม่ได้รวยเงินนะครับ มันคือรวยความรักครับ ผมอยากอวดรวยความรักให้กับพ่อและแม่ผม ในแบบของผมครับ อยากให้เขารู้ว่าผมรักเขา ในช่วงเวลาที่ผมสามารถทำได้ และผมขอให้สัญญาไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า เมื่อไหร่ก็ตาม ที่ผมผ่อนรถคันนี้ให้พ่อกับแม่ผมหมด ผมจะกลับไปช่วยแม่ผมผ่อนตู้กับข้าวต่อ รอก่อนเด้อแม่ ลูกแย่ๆคนนี้สักวันต้องได้ดี จะกลับไปปลดหนี้ตู้กับข้าวให้แม่ให้ได้ สวัสดีเด้อปีใหม่อีพ่ออีแม่จ๋า ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ ยินดีด้วยครับพี่ ยินดีด้วยนะคะ รักพี่ครับ ทั้งขำทั้งซึ้ง ผมปรับตามไม่ทันเลยครับ สุดยอดครับอ้าย My Idol เลย โมทนาบุญใหญ่กับพ่อแม่ด้วยครับ เป็นกำลังใจและสนับสนุนต่อไปค่ะ ฉันอ่านจนจบไม่รู้จะซึ้งก่อนหรือขำก่อนดี แต่คุณโตเก่งมากๆเลยนะ ภูมิใจแทนพ่อแม่ รักเหมือนเดิมเด้อ อ่านจนจบเลย คุณสิงโตน่ารักมากๆค่ะ สามตัวตรง เจ็ดศูนย์เก้า ครับอ้าย ยินดีด้วยค่ะ ดุดันไม่เกรงใจใคร ยินดีด้วยครับ น่ารัก ก็คือตู้กับข้าวทองคำขาว แพงกว่าปาเจโร่ ผมว่าป่านนี้เจ้าหนี้คงกุมขมับแล้วขับอ้ายนำโชค สุดยอดครับไอดอล ยินดีนำเด้อ รุ่นพิเศษด้วยนะเนี่ย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ